ค่อยๆค่อยๆหมาหมาหมา ตั้งเพื่อน กลับบ้านกัน 5:15โอเคไป ก็นี่นะคะคือก็ กำลังกลับบ้านกันนะ ยามเย็นตอนเลิกเรียนนะ ไปกันเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วเรียนเสร็จเพิ่งจะสอบเสร็จเลยนะเขาก็เลยปล่อยว่าเราก็เลยกลับบ้านกัน เราจะพาชมทิวทัศน์บรรยากาศตอนกลับบ้าน ว่ามันเป็นยังไงดีไหม เพื่อนเราไปไหนวะ อยู่หลังเลยวะ ตอนนี้ขับกันมา2 คนนะครับ ก็ คุณโอ๊ตสุดหล่อ ไป โอ้เย็นนี้ก็รถเยอะมากเลยนะ เยอะเยอะ ว้าว คงไม่เจอตำรวจอีกแล้วมั้ง แต่เขาไม่น่าโดนหรอกเพราะว่าเย็นแล้วก็ไม่น่าจะนี่ ตามผู้สาวกัน ผู้สาว2 คน บึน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 ไปไหนกันจ๊ะเนี่ย <laughs> ดูว่า เอาแซงหน้าเราไปละเพื่อนเรา คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปชิลๆนะฮะขับรถชมวิวกลับบ้าน ลมเย็นไหม <laughs> Let's go เลย บึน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  ถ้าคลิปนี้มีเสียงลมก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ลมแรงจริงวันนี้ลมแรงกว่าทุกวันเลย ไปริมน้ำเลย ดูผมมันดิดูผมเพื่อนผมดิ แม่งเหมือนซุปเปอร์ไซย่าอะไรสัก ลองนึกภาพถ้าเราปั่นจักรยานไปวิไลเดี๋ยววะ โอ้ จะขนาดไหนอ่ะ เมื่อยไหมเมื่อยมั้งเนาะน่าจะเมื่อยละ โคตรเท่เลยล่ะ อืม อันนี้ก็เป็นพวกของสดนะ สดสดสดคนละอย่างกันนะ <laughs> เออขำแห้งๆไป เดี๋ยวก็ต้องไปอ้อมตรงนี้นี่เพราะว่าตรงนี้ติดแน่เลย
บึ้นบึ้น เหรอ ไป โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยโหอยากกินซะแหละ ไปหยิบ อยากจะจอดซื้อเลยนะ อ่า
อืม
ถ้าเพื่อนๆได้กลิ่นตอนนี้คือแบบว่า คุณเพื่อนๆนึกถึงไอ้นี่สิ อะไรขนมเค้กที่แบบว่าใส่เนยเยอะๆเขาเรียกอะไรแยมหรืออะไรสักอย่างอ่ะเออนั่นแหละ เออนั่นแหละ กลิ่นหอมมากเลย โหนี่ก็กลิ่นไก่ทอดโอ้โหอยากกิน เฮ้ย เอาแล้ว ไป นั่นแน่ เดี๋ยวเราข้ามฝั่งนู้นก็ไปบ้านเราแล้ว เห็นปะมันก็จะรถติดอยู่เย็นๆนะ โอเคไปได้ไปได้ ขึ้นไปเลยนะ เพื่อนผมมาตามมาทันวะหน้าไอ้โอ๊ต <laughs> ตามไม่ทันรถติด บ้านผมกับบ้านเพื่อนผมเนี่ยแยกกันนะ แยกกันเลยอะ เพื่อนไปทางหนึ่งผมไปทาง ไม่เป็นไร เรามันผ่านอยู่แล้ว วันนี้เลิกพร้อมกันเพราะว่าสอบ อยู่ไหนวะเนี่ย ขับรถช้าจริงๆเลย เดี๋ยวรอ bye bye เพื่อนก่อน นี่เสื้อผ้านะ โอ้โห เจอตรงไหนก็มีแต่ของกินกลับบ้านไปต้องกินลูกชิ้นสักไม้ซะแล้ว ไม่ต้องรอ bye bye มาแล้ว จัดแค่ ก็เห็นไหมบ้านเพื่อนผมจะแยกไปทางซ้ายนะผมก็จะตรงอ่ะ ก็เดี๋ยวไป เจอกันที่ร้านดีกว่าหิวลูกชิ้นด้วยไปหาแม่จ๋าดีกว่า เรามาช้าทั้งคู่อ่ะแต่ว่าเหมือนเขาเลี้ยวกระทันหันนะใช่ น้องๆเขามาพี่ก็ให้ครับว่าอยากให้พี่ขับรถ นี่ไงร้านข้างหน้าเรา ร้านลูกชิ้น สวัสดีครับ <laughs> หิวลูกชิ้นนะป้า หิวลูกชิ้นอ่ะ ป้ามีอะไรให้ผมกินบ้างครับ แม่บ๊ายบายดิ แม่ บ๊ายบายกล้องก่อนเลย เอาละคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามให้ผมด้วย บ๊ายบาย เนี่ยกินไม่เสียตังค์เหรอ?